เรื่องย่อละคร สิงห์สั่งป่า ที่ท่ารถขนส่งของทุ่งคลา ผู้กองพาลีฤทธิ์พรหมนายตำรวจฝีมือดี ได้พบกับเสือธงและเสือผิว เสือร้ายที่มีหมายจับ ผู้กองพาลีตัดสินใจเข้าจับกุม แล้วเกิดการเผชิญหน้ากัน ผู้กองพาลีตกอยู่ในอันตราย สิงห์เมฆพัดชายหนุ่มแปลกหน้า ซึ่งนอนหลับอยู่แถวนั้น เห็นเหตุการณ์ จึงเข้าไปช่วย และพาผู้กองพาลีหนีรอดออกมาจากวงล้อมได้ เมื่อช่วยเสร็จ สิงห์ก็หายตัวไป ท่ามกลางความแปลกใจของผู้กองพาลี การกลับมาทุ่งคลาอีกครั้งของสิงห์ทำให้ชาวบ้านทุกคนหวั่นเกรงว่าจะเกิดเหตุร้าย เพราะเมื่อ5 ปีที่แล้ว แม่ของสิงห์นำที่ดินไปจำนองกับนายอนันต์อมรินทร์เศรษฐีผู้มีอิทธิพล แต่นายอนันต์อมรินทร์เล่นไม่ซื่อ อ้างว่าที่ดินขาดจำนองทำให้บ้านของสิงห์โดนยึด สิงห์ไม่ยอมและเกิดมีเรื่องกับนายอนันต์ แต่นายอนันต์เป็นผู้มีอิทธิพลทำให้สิงห์ต้องหนีออกจากบ้าน และเมื่อกลับมาครั้งนี้ ทุกคนก็เกรงว่าจะเกิดเรื่องซ้ำรอยเดิมขึ้นอีกครั้ง สิงห์มาหาโฉมพี่สาว โฉมเล่าว่าแม่ตรอมใจตายหลังจากสิงห์ออกจากบ้าน และตอนนี้โฉมก็กลายเป็นเมียบำเรออีกคนของนายอนันต์ไปแล้ว โฉมดูจะพอใจกับแก้วแหวนเงินทองที่ได้จากนายอนันต์ทำให้สิงห์รู้สึกไม่พอใจ โฉมขอให้สิงห์กลับไปกรุงเทพและไม่ต้องกลับมาที่ทุ่งคลาอีก แต่สิงห์ปฏิเสธแล้วเดินออกจากบ้าน เก็บซ่อนความโกรธพี่สาวเอาไว้ในใจ ดาวหรือนางเสือดาว หัวหน้าแก๊งโจร ซึ่งใช้สุสานรถเป็นที่พัก เธอและแพรน้องชายเพื่อนเด็กแว้นที่ชื่อทิว ได้รวบรวมเด็กวัยรุ่นที่ไม่มีอนาคตมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ กลายเป็นแก๊งโจรกวนเมืองที่ชาวบ้านหวาดกลัว คืนนี้ ดาว พาแพรและทิว ลูกน้องคนอื่นๆ ออกปาหิน ปล้นทรัพย์รถโดยสารที่วิ่งผ่านมา แต่พวกเธอตกหลุมพราง เพราะสารวัตรเทพและผู้กองพาลี ปลอมตัวมาเพื่อกวาดจับทำให้แพรและลูกน้องบางคนถูกตำรวจจับได้ ขณะที่ดาวและทิวพากันหนีรอดไปได้ ทัพและสำออย เพื่อนในวัยเด็กของสิงห์กำลังถูกคนของกำนันชาติ ลูกน้องนายอนันต์รังแก โดยไอ้ชุ่มและไอ้เยี่ยม ซึ่งเป็นนักเลงกำลังย่ำยีลำยอง น้องสาวทัพ แต่สิงห์มาช่วยไว้ได้ทัน ชุ่มและเยี่ยมรีบหนีไป ทั้งที่ยังแก้ผ้ากระเจิดกระเจิง ทัพและสำออย ดีใจที่เห็นสิงห์กลับมา ทั้งสามคนสัญญาว่าจะร่วมมือกันจัดการโค่นล้มอิทธิพลของนายอนันต์ให้ได้ สำออยซึ่งมีอาชีพเป็นลำตัด ได้รับการติดต่อให้ไปแสดงในงานวันเกิดนายอนันต์ และก่อนถึงวันงานโฉมก็มาหาสิงห์และบอกให้สิงห์ไปงานวันเกิดนายอนันต์ด้วย เพราะนายอนันต์ต้องการพบสิงห์เพื่อเจรจาเรื่องไถ่จำนองที่ดิน สิงห์แซงทำเป็นดีใจรับปากจะไปงานด้วย และเมื่อถึงวันงานสำออยแอบได้ยินว่านายอนันต์สั่งมือปืนให้ลอบยิงสิงห์สำออยจึงร้องลำตัดจากบนเวทีแอบเตือนสิงห์ที่อยู่ในงานให้รู้ถึงแผนสังหาร ทันใดนั้นไฟก็ดับพร้อมเสียงปืนที่ดังขึ้น สิงห์หลบอย่างว่องไว แต่พอไฟสว่างกลับมีคนถูกยิงตาย สารวัตรเทพซึ่งเป็นตำรวจที่ทำงานให้นายอนันต์รีบจับสิงห์ทันที โดยกล่าวหาว่าสิงห์คือมือปืนที่ยิงคนตาย สิงห์ยอมให้จับแต่โดยดี นายอนันต์แอบพอใจที่แผนการยัดข้อหาให้สิงห์สำเร็จลงด้วยดี ในห้องขังสิงห์ได้พบกับแพรน้องชายของดาว และรู้สึกถูกชะตากัน ตกค่ำเกิดไฟไหม้ห่างจากโรงพักไม่มาก ผู้กองพาลีและพวกตำรวจวุ่นวายกับการดับไฟ ดาวอาศัยจังหวะนี้พาพวกบุกเข้าไปแหกห้องขัง ชิงตัวแพรออกมา สิงห์อาศัยจังหวะนี้หนีออกมาด้วย ผู้กองพาลีเอาตำรวจมาสกัดแต่ไม่ทัน สิงห์และแพรหนีไปได้ สิงห์แปลกใจที่พบว่าหัวหน้าการบุกโรงพักครั้งนี้คือผู้หญิงที่ชื่อดาว ออนอนงลูกสาวนายอนันต์อมรินทร์กลับจากกรุงเทพรถเสียอยู่ข้างทาง ผู้กองพาลีขับรถผ่านมาเจอ พบว่ามีคนร้ายกำลังพยายามปล้นทรัพย์ออนอนง ผู้กองพาลีเข้ามาช่วยเหลือ จังหวะนั้นเองที่แชนมีเชิง หนุ่มพเนจรผ่านมาและช่วยเหลือคนร้ายหนีไป ผู้กองเข้าใจผิดคิดว่าแชนเป็นพวกเดียวกับคนร้าย แต่ออนอนงเห็นเหตุการณ์ตลอดจึงช่วยอธิบาย ผู้กองพาลีจึงปล่อยแชนไป จากนั้นก็ขับรถพาออนอนงไปส่งที่ทุ่งคลา โดยที่ผู้กองพาลีไม่รู้มาก่อนว่าออนอนงคือลูกสาวผู้มีอิทธิพลที่เขากำลังจะปราบปราม ทั้งคู่ถูกชะตากันและกัน แชนเข้าพักที่เอื้องฟ้าโฮมสเตย์ซึ่งมีม่ายสาวพราวเสน่ห์ชื่อเอื้องฟ้าเป็นเจ้าของ แชนเข้าไปนั่งในร้านคาราโอเกะแล้วไปมีเรื่องกับนักเลง แต่แชนก็เอาชนะได้ไม่ยากทำให้เอื้องฟ้าแอบพอใจในตัวของแชนมาก แต่คืนนั้นเสือธงก็มาเที่ยวคาราโอเกะเช่นกัน เอื้องฟ้ารีบโทรแจ้งตำรวจ ผู้กองพาลีพาลูกน้องมาล้อมจับเสือธง เสือธงต่อสู้ ผู้กองพาลีกำลังจะเสียท่า ออนอนงแอบสับคัดเอาในร้านทำให้ไฟดับ ผู้กองพาลีปลอดภัย เสือธงหนีไปได้ ออนอนงแอบชื่นชมที่ผู้กองพาลีเป็นตำรวจน้ำดีของทุ่งคลา ข่าวของแชนชายพเนจรมาพักที่ทุ่งคลาดังไปเข้าหูสิงห์ สิงห์ยินดีเพราะแชนคือเพื่อนเก่าที่เคยรู้จักกันมา เมื่อปลอดจากสายตาของตำรวจสิงห์จึงแอบไปพบกับแชนเพื่อคุยวางแผนกันแบบลับๆชีวิตในแก๊งนางเสือดาวสิงห์พบว่าดาวดูไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปท่าทางของดาวดูเป็นคนมีการศึกษาแม้จะกล้านแต่ก็เฉียบขาดใจนักเลงทิวเด็กแว้นในแก๊งแอบชอบดาวและหมั่นไส้ในตัวของสิงห์มากเพราะกลัวว่าสิงห์จะมาแย่งดาวไปจากตน แต่สิงห์ฉลาดพอที่จะวางตัวและไม่เป็นศัตรูกับทิวในตอนนี้ อุดมการณ์ของแก๊งนางเสือดาวก็คือปล้นแต่คนเลวโดยเป้าหมายที่สำคัญก็คือนายอนันต์เมื่อสิงห์รู้ว่าดาวและเขาต่างก็มีเป้าหมายเดียวกันสิงห์จึงเสนอให้สำออยและทัพเพื่อนของสิงห์คอยเป็นแนวร่วมแอบสืบข่าวที่ทุ่งคลาให้แต่การจัดการกับนายอนันต์ต้องมีอาวุธที่ทัดเทียมทุกคนจึงวางแผนที่จะปล้นอาวุธมาจากกำนันชาติซึ่งเป็นลูกน้องของนายอนันต์โดยสิงห์วางแผนนำอาหารโรยด้วยยานอนหลับที่ได้มาจากแชนแล้ววานตาเมียนสัปเหร่อเอาไปให้หมาของกำนันชาติกินเพื่อให้หมาหลับยาวจากนั้นก็ให้ตาเมียนคอยเปิดประตูให้เพราะตาเมียนมีหน้าที่ต้องไปเล่นหมากรุกกับกำนันชาติแล้วก็เป็นไปตามแผนสิงห์กับดาวและพวกบุกไปขโมยอาวุธอย่างง่ายดายทำให้กำนันชาติเสียหน้าเมื่อนายอนันต์รู้ข่าวก็มั่นใจว่าต้องเป็นฝีมือของสิงห์ นายอนันต์ระแคะระคายมาว่าสิงห์กับแชนเคยพบกันที่ตลาดจึงสงสัยในตัวแชนนายอนันต์จึงเรียกแชนมาถามแต่แล้วเมื่อสืบประวัติก็พบว่าแชนก็คือไอ้ขี้คุกคนหนึ่งทั้งที่ท่าทางของแชนก็ดูคล่องแคล่วนายอนันต์จึงชวนมาทำงานในบ่อนแชนตกลงเพราะเข้าแผนที่วางไว้คืนต่อมาเสือธงบุกปล้นบ้านตาคลิ้งฆ่าทับตายและฉุดลำยองไปเป็นเมียสิงห์ตามมาช่วยแต่พลาดสู้ไม่ได้ยอมให้เสือธงจับไปขังบ้านนายอนันต์ ลำยองตกเป็นเมียเสือธงแม้จะช้ำใจแต่ลำยองก็อดทนเพื่อหาทางแก้แค้นและหาทางช่วยสิงห์คนที่เธอแอบรัก เมื่อรู้ข่าวว่าสิงห์ถูกเสือธงจับไปดาวและแพรก็จะไปช่วยแต่ทิวทัดทานแล้วผิดใจกับดาวทิวแค้นไม่ยอมไปด้วยจากนั้นดาวแพรและลูกน้องก็นำอาวุธที่ขโมยมาเข้าไปบุกบ้านเสือธง ซึ่งอยู่ใกล้บ้านของนายอนันต์ออนอนงเข้าใจว่าถูกปล้นบ้านเธอจึงโทรแจ้งผู้กองพาลีให้นำกำลังตำรวจมาช่วยการต่อสู้ชุลมุนมากขึ้นลำยองแอบปล่อยตัวสิงห์ สิงห์ไม่ต้องการให้พาลีเป็นอันตราย แต่ไม่กล้าบอกดาวให้สั่งถอย เพราะกฎของเธอคือสู้ไม่ถอย แต่ดาวรู้ใจสิงห์จึงสั่งถอย พาลีเข้าเคลียร์พื้นที่ และพบว่ามียาเสพติดอยู่ในบ้านของพวกลูกน้องนายอนันต์ จึงสั่งยึดของกลาง และจะออกหมายจับนายอนันต์ แต่สารวัตรเทพขวางทางเอาไว้ ไม่ยอมให้ผู้กองพาลีจับนายอนันต์ เมื่อกลับไปที่สุสานรถ ดาว แพร และสิงห์ก็พบว่าทิวประกาศยึดพื้นที่ตั้งตัวเป็นศัตรู ทิวฆ่าแพรทิ้ง ดาวท้าให้ทิวมาดวลปืนกัน ทิวยอมออกมา จากนั้นการดวลปืนก็เกิดขึ้น สิงห์ไม่เคยเห็นการดวลที่ตื่นเต้นเท่านี้มาก่อน และดาวก็เป็นฝ่ายชนะ แต่เธอไม่ยิงให้เสือทิวตาย ดาวให้คนผูกเสือทิวไว้บนต้นไม้สูง แล้วใช้ขวานตัดโคนต้นให้บิ่นครึ่งหนึ่ง หากเสือทิวแกะเชือกลงมาได้ เธอจะไว้ชีวิต แต่โชคไม่เข้าข้าง เมื่อลมพัด ต้นไม้ก็ล้มลงทับเสือทิวตายทันที ดาวเสียใจกับการจากไปของแพร สิงห์ปลอบใจ ดาวเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เธอเป็นนักศึกษา ถูกแม่เลี้ยง แจ้งข้อหาฆ่าพ่อ เพื่อหวังสมบัติ เธอจึงหนีออกจากบ้านมา พร้อมกับแพรน้องชาย เธอพบว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแผนของนายอนันต์ที่ร่วมมือกับแม่เลี้ยง เพราะต้องการให้ดาวและน้อง หมดความชอบธรรมในมรดกที่ดินผืนงาม เพราะหลังจากนั้นแม่เลี้ยงก็ได้เงินจากการขายที่ดินให้นายอนันต์ แต่ก็ถูกนายอนันต์ส่งคนมาฆ่าชิงเงินกลับไปในที่สุด นายอนันต์โกรธที่สิงห์หนีไปได้ และสงสัยว่ามีหนอนบ่อนไส้ แชนคือคนแรกที่โดนสงสัย แต่แล้วเสือธงระแคะระคายเรื่องโฉมพี่สาวสิงห์ นายอนันต์สั่งให้คนติดตามโฉม จนพบว่าโฉมส่งข่าวให้สำออย และสำออยก็ไปบอกสิงห์ นายอนันต์ส่งคนไปฝังสำออยทั้งเป็น แล้วจับโฉมเป็นตัวประกัน เพื่อล่อให้สิงห์มาติดกับ ลำยองอาศัยความหลงไหลของเสือธง ยุให้เสือธงขอเงินส่วนแบ่งจากนายอนันต์บ้าง เสือธงหลงกลจึงมาคุยกับนายอนันต์ แต่นายอนันต์โกรธแล้วเกิดผิดใจกัน เสือธงทรยศนายอนันต์หันไปเข้าพวกกับมาเฟียจากกรุงเทพที่ชื่อน้ำเสง เสือธงต้องการแก้แค้นจึงมาดักฉุดออนอนง ผู้กองพาลีได้ข่าวก็บุกเข้าไปช่วย แต่คนที่สยบเสือธงเอาไว้ได้ก็คือสิงห์ทำให้เสือธงต้องหนีเตลิดไป สิงห์มีบุญคุณกับผู้กองพาลีอีกครั้ง สิงห์เล่าให้ผู้กองพาลีฟังว่านายอนันต์จับตัวโฉมไว้ ออนอนงเสนอตัวว่าให้สิงห์ใช้เธอต่อรองกับพ่อเพื่อแลกกับตัวโฉม แล้วในที่สุดนายอนันต์ก็ยอมตกลงตามเงื่อนไข โฉมเป็นอิสระ นายอนันต์แค้นเสือธงและน้ำเสงมากจึงร่วมมือกับกำนันชาติและแชนเพื่อหาทางโค่นบัลลังก์ของน้ำเสงและกำจัดเสือธงไปพร้อมๆกัน แชนอยู่วงในจึงแอบส่งข่าวให้สิงห์รู้ วันเกิดเหตุเสือธงลำยองน้ำเสงและลูกน้องชื่อยอดมังกร มาเที่ยวที่เอื้องฟ้าคาราโอเกะ นายอนันต์สั่งกำนันชาติให้พาพวกไปปิดล้อมแล้วเกิดการยิงปะทะกัน เอื้องฟ้าอาศัยช่วงชุลมุนเล็งปืนจะยิงเสือธงแต่โดนจับได้พวกกำนันชาติสู้ไม่ได้พ่ายแพ้หนีไปเสือธงจับเอื้องฟ้ามัดไว้กลางบาร์แล้วจุดไฟเผาแชนจะเข้าไปช่วยแต่ช่วยไม่ทันเอื้องฟ้าจึงถูกไฟคลอกตาย หลายคืนต่อมาน้ำเสงกับเสือธงพาพวกมาบุกบ้านนายอนันต์เพื่อเอาคืนทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนกำนันชาตินักเลงชุ่มและยอดมังกรสิ้นชื่อไปพร้อมกันนายอนันต์ถูกเสือธงยิงออนอนงรีบขับรถฝ่าวงล้อมพาพ่อหนีออกไปได้ขณะที่เสือธงกำลังยินดีในชัยชนะแต่แล้วลำยองก็โผล่มายิงเสือธงทว่าก่อนสิ้นใจเสือธงก็ยิงลำยองเช่นกันสิงห์และพวกดาวมาถึงพอดีสิงห์ประคองลำยองไว้ในอ้อมกอดเธอบอกรักเขาก่อนสิ้นใจสิงห์อธิษฐานขอให้เธอไปสู่สุคติ ออนอนงพาพ่อมาพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง แล้วออกไปหาน้ำดื่มแต่นายอนันต์ที่หายใจเรยรินต้องตกใจสุดขีดเมื่อผู้ที่ก้าวเข้ามาคือโฉม โฉมตัดสินใจจบความแค้นทุกอย่างด้วยการแทงนายอนันต์จนขาดใจตาย ออนอนงมาเห็นก็กรีดร้องเธอจ่อปืนจะยิงโฉมที่ยินยอมแต่โดยดีแต่สุดท้ายออนอนงก็ทำไม่ได้เมื่อนึกถึงสิ่งที่นายอนันต์ทำกับโฉมทั้งสองกอดกันร้องไห้ผู้กองพาลีบอกกับสิงห์และดาวว่าจะยอมทำเป็นไม่เห็นหมายจับสักครั้งเพื่อตอบแทนบุญคุณที่สิงห์เคยช่วยชีวิตพาลีเอาไว้สิงห์และดาวตัดสินใจจะไปจากทุ่งคลาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่โฉมขออยู่ที่นี่ตามเดิมสิงห์จึงฝากให้พาลีและออนอนงดูแลพี่สาวก่อนที่ทั้งหมดจะร่ำลากัน สิงห์กับดาวพรายขับบิ๊กไบค์จากทุ่งคลาไปอย่างมีความสุขทว่าทั้งสองถูกขัดจังหวะจากแชนและตาเมียนที่ดักรออยู่สิงห์ดีใจที่แชนและตาเมียนปลอดภัยเขาขอบใจที่แชนดั้นด้นมาที่นี่เพื่อช่วยเขาแชนบอกว่าตนมาเพื่อบอกลาและตั้งใจจะพเนจรไปกับตาเมียนที่บัดนี้ขอติดตามแชนไปด้วยทุกที่สิงห์ใจหายเพราะอยากให้แชนไปกับเขา แล้วทั้งสองคู่ก็แยกกัน แชนและตาเมียนโบกรถประจำทาง แล้วพเนจรกันไปตามประสาคนโสด ติดตามชมละครสิงห์สั่งป่า ได้ทางช่อง 7 HD กด 35 นะคะ เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 18 กันยายน 2563 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กดติดตามช่องครูไพวัลย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ